สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Ghost รายการที่เราจะถอดสมองและมาสยองไปด้วยกัน วันนี้อยู่กับคุณเบียร์และคุณอาร์ตี้จากพาม สวัสดีครับ
ดีครับ
คุณเบียร์ทำหมอนหล่นนะเนี่ย
ครับ
เอ้ยคุณเบียร์วันนี้มีฉายาไหมอันนี้
ไม่มีฉายาเพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจจะ มาเล่าเรื่องสยองขวัญจริงๆครับในรายการ
อืม
Buff Ghost ก็
โห
ความจริงจังของผมอยู่ในระดับที่ มากๆเลยเพราะว่าดูจากชุดผมก็คือสยองแน่ๆ
โอ้โห กำลังจะถามเลยครับว่า เรื่องที่จะเล่านี้ มันจะเข้ากับชุดไหมครับวันนี้
โอ้โหต้องบอกว่า วันนี้ เรื่องที่ผมมาเล่า น่าจะน่ากลัวสุดตั้งแต่ผมเคยมารายการนี้แล้ว
โอ้โห แล้วคุณอาร์ตี้วันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่านี่น่ากลัวระดับไหนฮะ
ผม ไปเจอเหตุการณ์หนึ่งมาที่มันแบบว่า คือปกติผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยพี่
อืม
แบบ ไม่มีหรอกอะไรผีสางอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งพอผมเจอกับตัวแล้วผมก็เลยแบบเกิดอาการคาใจ
เฮ้ย
คือมันต้องเหตุการณ์นี้มันต้องเก็บมาคิด
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เลยดีใจที่ได้มารายการนี้ครับ
อืม โห เรียกว่าแขกทั้งสองคนนี่ น่าจะเต็มเรื่องที่แบบสยองสุดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะฮะ วันนี้ผมขออนุญาตให้คุณอาร์ตี้เล่าก่อนแล้วกัน
ผมเล่าเลยนะครับ
ครับ
คือวันนั้นนะครับผมเป็นช่วงที่ผมไม่สบาย
อืม
ผมก็เข้าโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
แล้วเราก็แบบก็ใช้สิทธิ์ทั่วไปนอนห้องรวม
รวมกับผู้ป่วยท่านอื่น
ผู้ป่วยท่านอื่นใช่ครับ
อ๋อมีกี่เตียงฮะอันนี้
อุ๊ยเยอะนะครับ
เหรอ
แต่ว่า มีหลายเตียงแต่ผู้ป่วยวันนั้นไม่เยอะ
อืม อืม
ผมก็ไม่เข้าใจคือจริงๆก็มีต้องหลายที่นะแต่เขาจัดให้ผมมานอนตรงนี้
อืม
มันก็เป็นมุมที่แบบจริงๆมันนอน กับที่อื่นก็ได้เพราะมันมีเตียงว่างเยอะนะครับ
อืม
แต่เขาให้มานอนกับ ตรงนี้ที่แบบข้างๆมีผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้แบบเราไม่ได้รู้จักกันทำไมถึงต้องจับมานอน คู่กันก็ไม่รู้
คู่กัน อ๋อ
ผมก็แบบเราเป็นคนไม่เชื่อ
อืม
ก็พยายามมองทุกอย่างให้แบบ คือถ้าเราเห็นกับตา
อืม
เราก็จะมั่นใจว่าแบบไม่มีอะไรหรอกพยายามมองเลย
อ๋อ
แต่วันนั้นคือ คุณไปคนเดียวใช่ไหมครับไม่ได้ไปกับตา
ไปคนเดียวครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้เห็นกับตา
อืม
ถูกไหม
คือใช่ครับเราจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วคุณยายไปไหมวันนั้น
คุณยายกลับไปพร้อมตาครับ
อ๋อโอเคก็ไม่ได้เห็นกะยากะตายเลย
กลับไปด้วยกัน
เอ้ยกะยายกะตา
ใช่ครับเขากลับไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ทีเนี้ยผมก็อยากรู้ว่าแบบข้างๆผมอะ
อืม
เขาเป็นใครใช่ไหมมันห้องแม่งโล่งมากนะพี่แต่อยู่ด้วยกัน2คน2เตียงอย่างเงี้ย
อืม อ้าวเหรอ
ผมก็พยายามมอง เขาทำอะไร เขาเป็นอะไรผมมองไม่เห็น
อ๋อเขาดื่มน้ำ
อ๋อไม่ผมไม่ได้หมายถึงนี่ผมหมายถึง
อ๋อ
เหตุการณ์วันนั้นนะพี่
อ๋อครับ
ผมมองไม่ค่อยเห็นผมก็เลยเอามือถือขึ้นมาทำเป็นเล่นมือถือเนาะ
อืม
แล้วก็เปิดให้จอมันสว่างแล้วก็ ส่องไปทางเตียงข้างๆเขาเป็นใครอาการเป็นยังไง
เพื่อดูว่าเขาเป็นใคร อา
ทีนี้เขาหันมาฟึบผมตกใจผมก็เก็บมือถือเลย
อืม
เขาหันมามองที่ผมอะ
อืม
แล้วเขาก็เพ่งอะ
เหรอ
แล้วสักพักก็มีเสียง
เฮ้ย
ผมก็สงสัย
พอจะรู้ไหมครับว่าเสียงอะไร
ไม่รู้พี่
อืม
พอเสียงมันไม่ได้มาแค่เสียงอะแม่งมีความร้อนมาด้วย
อืม มีความร้อนมาด้วย
มันแบบอุณหภูมิมัน
แต่ตอนนั้นคือหมายถึงอากาศก็ เย็นอยู่
ใช่แม่งมีความร้อนกระแทกมาอุยๆ
แต่ วูบ เข้ามาที่หน้าเรา
ใช่พี่ผมก็งง
อืม
ไอแม่งร้อนเนี่ยผมก็ขยี้
อืม
จะบอกว่าขยี้ตาก็ไม่ได้ตากลับไปพร้อมยายเมื่อกี้
อาใช่เราอยู่คนเดียว
ไม่ๆอันนี้ตาหมายถึงตาเราใช่ไหมอาๆ
อาใช่ ผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะ แล้วสักพักเหมือนมันเขาเกร็งอะครับพี่
อืม
ผมอะคิดว่าแบบ มันต้องแบบเป็นคนเล่นของหรือเปล่ามีผีเข้า
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนทรงอะไรเงี้ย
ของขึ้นอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็มีเสียง ผมก็แบบโอ้โฮเหี้ยแม่งมารัวมันไม่ใช่แล้ว
อืม
อืมเพราะว่าไม่น่าใช่ของขึ้นเพราะว่าถ้าของขึ้นมันจะแพง
อืม
อืมเราต้องจ่ายตังค์เยอะ
ใช่ครับ
ใช่จ่ายตังค์เยอะด้วยแต่ตอนนั้นราคาคือปกติ
ขึ้นใช่ ใช่
ก็รอช้อน
อา
อื
ช้อนต่ำๆ
มโอเค
อาโอเค
ใช่ ไอ้ไอร้อนๆนั้นมันทำผมแสบตาด้วยพี่
อืม อ้าวเหรอ
โอ้โฮ
แล้วตอนนั้นคุณทำยังไงต่อ
ผมตกใจผมก็พยายามเรียกพยาบาลเรียกหมอ
อืม
หมอครับมาช่วยด้วยข้างๆนี่เขาเป็นอะไรไม่รู้
อืม
อืม
น่าจะแบบโคม่าเลยแล้วอยู่ตัวซีดเลยนะ
อืม
ผอมซีดเลย
โอ้โฮน่ากลัว
แล้วเขาก็มาคุยกันซุบซิบๆผมอะได้ยินไม่ชัดแล้วเขาก็เข็นกันไป
อืม
อืม
แล้วพี่คิดดูดิครับ
คือเข็นเตียงข้างๆออกไปจากห้องนั้นเลย
เอาไปเลย แล้วทั้งห้องอะเหลือผมคนเดียวอะ
ตอนนั้นประมาณกี่โมง
อืม
โอ้โฮ 5 ทุ่มเที่ยงคืนพี่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เวลาแบบเที่ยงคืนอะแถวๆนั้นน่ะแล้วผมอยู่ทั้งห้องคนเดียวอะแล้วนี่มันเป็นเตียงที่หายไปเตียงหนึ่งอะ
อืม อืม อืม
ผมไม่รู้จะจินตนาการไปทางไหนเลยว่าแบบ มันเกิดอะไรขึ้น
คือยังหาคำตอบไม่ได้
ผมยังคาใจอยู่ทุกวัน
แต่คือมันเรารู้สึกว่ามีไอร้อนผ่านเข้ามาที่ตาเรา
ใช่พี่
ที่ตัวเรา
อืม
แม่งแสบตาเลยอะ
อืม
แบบแสบตาจนเราต้องแบบรู้สึกแปลก
อืม
ใช่พี่
จากเตียงข้างๆอย่างงี้
อืม ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีเวลาคนตาย
มัน
อืม
วิญญาณออกจากร่างมันอาจจะเป็นวิญญาณที่ผ่าน
เฮ้ย
ร่าง ก็เป็นไปได้
อื้อฮือ
คือไอร้อนมันอุยๆขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็มีแบบมันแสบตานิดหนึ่งอะ
อืม
อืม
อันนี้นี่ก็คือเรื่องของคุณอาร์ตี้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับอันนี้
ชื่อเรื่องว่า ผีพรืด
ผีพรืด
มันดัง
มีพืช
โอ้ย
โอ้
งั้นเดี๋ยวเรา ฟังจากเรื่องคุณอาร์ตี้แล้ว ฟังเรื่องจากคุณเบียร์ต่อดีกว่า
ค่อนข้างว่าอันนี้เป็น
อันนี้มีชื่อเรื่องไหมอันนี้
เรื่องความบังเอิญมากเลยว่า
อืม
เรื่องราวเกิดที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
อ๋อ
พี่
อันนี้จะเป็น มีชื่อเรื่องเหมือนกันเป็น
ครับ
ผีแสง
ผีแสง
ผีแสงใช่ครับ
กระสือเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะกระสือมันจะเป็นแสงแบบว่า
วาบๆใช่ไหม
แดงๆวูบวาบอันนี้ไม่ใช่ครับคือวันนั้น
อา
ผมก็ป่วยเหมือนกันผมก็
อืม
admit ที่โรงพยาบาล
อืม
คืนนั้นน่าจะ ราวๆประมาณ4 ทุ่มกว่าๆเกือบ5 ทุ่ม
อืม
ผมก็ อยู่ห้องรวมที่เป็น ห้องผู้ป่วยรวมที่เป็นห้องพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็เราไม่ได้ทำแบบประกันอะไรไว้
อืม
ก็เลย ได้ไปอยู่ห้องรวมทีนี้ผมดูเลข ที่เตียงผม
อืม
มันเลข13ด้วย คือมัน
โอ้โฮเลข 13
ก็ตอนแรกแต่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่า
อืม
โรงพยาบาลเขาจัด
เลข13นี่เหมือนอันดับของทีมอะไรสักทีมเปล่าครับ
อ่า น่าจะทีมในลีกตุรกี
อ๋อ
คือ ผม ก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องไปนอนที่เตียง
อืม
หมายเลข13
อืม
นอนปุ๊บ ซึ่ง ในโซนที่ผมนอนก็จะมีคนไข้ที่นอนอยู่แค่อีกเตียงเดียวคือโซนนั้นมีอยู่แค่2เตียง
เฮ้ย
บรรยากาศมันน่ากลัวพี่อย่างนั้นนะ
ใช่
คือมันวังเวงมากคล้ายๆของคุณอาร์ตี้เลยมันรู้สึกว่า
อืม
ใครที่ไปตอนกลางคืนโรงพยาบาลก็จะ นึกออกว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงมันจะแบบเงียบๆแล้วก็
ใช่ครับ
วังเวงนะครับ
เพราะนอนเตียงรวมนี่ถือว่าแบบคนไข้แต่ละคนนี่อาการป่วยไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่เชื้อ
ถูกต้อง
อืม
โรคอะไรก็น่าจะ
เหมือนเขา
ใช่
เยอะ
รวมมาไว้ใช่ครับคืนนั้นผมก็นอนอยู่
ใช่
คนไข้ที่ผมบอกก็จะนอนอยู่เตียงข้างๆผม
อืม
แต่ก็ ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับเขาเพราะว่า ผมก็นอนของผมเพราะตอนนั้นผมก็ป่วยอยู่เหมือนกัน
ผู้ป่วยหนักไหมอันนี้
ก็อาหารเป็นพิษ
โอ้โฮ
คือทานอาหารแบบไม่ค่อยดีเข้าไป
อืม
ก็เป็นน้ำพริกแคบหมูยายน้อย มันก็เลยแบบ
โอ้โฮอันตรายอันตรายนะอันนี้อันตราย
คือผมคิดว่ามันเป็นมุกตอนแรก
อืม
ผมก็ตัดสินใจเฮ้ยไม่เชื่อหรอกก็ลองกินเข้าไปก็เรียบร้อยเลย
ก็ admit เลย
คือ ผมฝันเห็นหมาทุกคืนเลย
โอ้ย
แล้วท้องก็เสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอ้โฮ แล้วฝันเห็นหมานี่
ก็เลย
เจอเจอเขามาบอกอะไรบ้างไหม
คือสายตาของ พวกหมามันค่อนข้างแค้น
อืม
ใช่เขาก็ ได้ยินความแค้นของหมาออกมาจากแบบมันเห่าออกมาเลย
อืม
มันเห่า ยายน้อยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันแค้นมากอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าเสียงมันคุ้นๆเลยนะคำพูดนั้น
คอยอีกทีพี่
ยายน้อยเนี่ยอย่างเงี้ย
เหมือนเขารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเขา
ใช่
อืม
ทีนี้ ผมก็มาด้วยอาการท้องเสียก็นอนพักนอนพัก เวลาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เกือบเที่ยงคืนแล้ว
ครับ
ผมเห็น เตียงข้างๆคือ มันมีม่านกั้นอยู่
อา
มีม่านกั้นอยู่มันมีแสงสีขาวๆแบบ วูบ
วาบออกมา
คือเฮ้ยความรู้สึกเราในโรงพยาบาลน่ะ มันไม่ควรจะมีแสงอะไรแบบนี้ วูบอีกทีหนึ่ง คือแบบสว่างวาบเลยทีนี้
อา
ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ปกติแล้ว
อืม
แล้วมันยิ่งแบบว่าตอนหลังนี่คือแบบ ค้างไว้เลยแบบวูบ แบบไฟวูบแบบสว่างวาบเลย
วูบไว้เลย เออ
คือเหมือนกับว่าเขากำลัง รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้
มาเอาชีวิตพี่
โอ้โฮ
คือผมก็
ผมกำลังนึกภาพเลยว่าเป็นแสง วิญญาณออกจากร่างหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันมีดวงจิต
อืม
สามารถออกจากร่างไปจังหวะนั้นคือพอแสงผมเห็นวูบมาแบบวูบใหญ่เลยวูบ
อา ครับ
ขนผมแบบขนแบบเริ่มลุกทั้งตัวผม
ขน
ขนลุก
ขนอะไรบ้าง
ขนไทยเนี่ยแหละผม
ขนไถ
คนไทยผมไม่ได้เป็นคนทีไม่ได้คนจีนไม่ได้เป็นคนต่างประเทศเลย
ไม่ได้คนจีน อืมแล้วขนของไหม
ขนของผมไม่มีแรงคนแล้วอะตอนนั้นนะมันนอนไม่มีแรงเลย
อ๋อ โอเค อาแล้วคุณทำไงต่อ
อาการผมเริ่มแบบ มือเกร็ง
อืม
เฮ้ยนี่มันคืออาการของผีอำหรือเปล่าวะ
หลังจากแสงนั้นมันดับไปใช่ไหม
ใช่ครับมันวูบมาแล้วมัน ผมขนลุกปุ๊บมันวูบดับ
อืม
มันแบบ ผมเกร็งทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าเกร็งเกร็งเกร็งจนแบบคุณเคยได้ยินคำว่าเสกหนังควายเข้าท้องไหม
เฮ้ย
เสกหนังควายเข้าท้อง
คุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินพี่
จังหวะนั้นผมนึกถึงสิ่งนั้นเลยพอท้องผมอะมันแบบเหมือนมีอะไรอยู่ในท้องแบบเหมือนมีคนมาบิดไส้
มันบิดไส้
มีแบบโคค่าโคค่า
ไส้ อะไรครับอันนี้
เป็นไส้อ่อน
อ๋อไม่มีไส้ครีมอะไรอย่างงี้
ไม่มีมีไส้อ่อน
อ๋อ
บิดบิดป๊าบบิด จนผมทนไม่ไหว
อืม
ผมได้ยินเสียงสุดท้าย
อืม
ก่อนที่ผมจะสลบไป
แล้วคุณก็สลบไปเลย
แล้วก็สลบไปเลยคือผมไม่รู้สึกตัวอีกเลยหลังจากนั้น
แล้วคุณหมอไม่ได้มาดูเหรอ
คุณหมอกับพยาบาลผมรู้สึกตัวอีกทีคือ อยู่รอบเตียงผมเลยยืนรอบเตียงผม
คือมายืนล้อมเตียงคุณ
ใช่แล้วสะกิดคุณเบียร์คุณเบียร์ คุณเบียร์คุณเป็นอะไร
อา
ผมก็สลึมสลือ คุณหมอเมื่อกี้ผมน่าจะโดนผีเข้าสิง
แล้วสรุป
หมอบอกว่าผีเข้าสิงเหี้ยอะไรมึงขี้แตก
อันนี้คุณขี้แตกบนเตียงเหรอ
โหใครมันจะไปทนไหว ผมท้องเสียแล้วผมวันนั้นผมยังไม่ได้ขี้เลย
อ๋อ
จังหวะนั้นคือมันขนลุกนะมันต้อง
อืม
แพลด คือแบบมันเยอะมากผมขี้เยอะมากจนแบบมันไหลลงจากเตียงอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเหมือนข้างๆเตียงผมเลยพี่
แล้วหมอเขาก็เข็นผม
เหรอ
ออกไปทิ้งที่โรงข้างนอกโรงพยาบาล
คือเข็นเอาไปทิ้งเลย
ใช่เพราะมันสกปรกมาก
โอ้โฮ น่าสยองขวัญนะอันนี้
ใช่ผมโดนผีหลอก ผมเลยขี้แตก
ผม อันนี้ผมว่ามัน เอ๊ะมันใช่ที่เดียวกันเปล่า
ที่ผมเห็นน่ะ
อา
เตียงแม่งสั่น
เตียงคุณเบอร์อะไร
12
อ้าว
นี่คุณเบอร์
13
อ้าว
เตียงมันสั่น งี้ปุ๊บแล้วคนไข้ตรงนั้นน่ะเขาเกร็
อืม
อย่างงี้ป่ะอย่างงี้ป่ะแบบ
งปุ๊บ เฮ้ย
โอ้ยเขียไม่ไหวแล้ว
ภาพนี้เลยพี่
อ้าย
เหรอ
แล้วแม่งมีน้ำไหลมาจากเตียงอ่ะพี่ลองคิดดูดิ
น้ำสีอะไรวันนั้น
ผมมองไม่เห็น
อืม
มันมืดใช่ไหม
มันมืดแต่มันอุ่นนะมันร้อนๆอุ่นๆออกมา
แล้ว คุณ แล้วคุณได้ชิมไหม
ยังไงพี่
ไม่ได้ชิม
แม่งแสบตาด้วย
โอ้โฮ
แล้วคุณไม่ได้กลิ่นเหรอ
ผมเป็นหวัด
อ้าวเหรอ
อ๋อแต่
ผมหายใจไม่ออก
โอ๊ย
ได้ยินแค่เสียง
พี่คิดดูผมไม่ได้กลิ่น ผมต้องหายใจทางปาก
อ้าวแล้วไม่รู้สึกแบบหวานที่คอเปล่า
แสบเลยพี่
เหรอ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นผมก็คิดว่าผมเป็นโควิดนะ
อืม
อืม
เพราะมันหายใจไม่ออกก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นผมแสบคอ
แล้วที่
เฮ้ย
ไอ้แสงที่ ผมเห็นนะบูบๆอะไรเนี่ย
อ๋อผมเอ้ยมือถือผมเปล่า
อ้าวเหรอ
ผมฟึบอย่างงี้
อ๋อหมายถึงว่า ส่องดู
ใช่ว่าผมก็คาใจไง
อ๋อ
อ๋อ
สรุป พี่ขี้แตก
ใช่แล้วก็มึงก็ส่องไฟมาหา
ใช่พี่
อ๋อ
อ๋อสรุปคุณอยู่
นึกว่า
เตียงข้างๆกัน
ดวงวิญญาณตอนแรก
โอ้ผมโอ้ยโล่งอก
โอ้โฮ
อ๋อ
อย่างน้อยก็เป็นขี้
โอ้ดีนะไม่ใช่ผี
อืม
อืม
โอ้แต่เป็นขี้
เป็นแค่ขี้ใช่ครับ
โอ๊ย ผมว่าเรื่องของพวกคุณสองคนเนี่ย มันไม่ได้สยองขวัญน่ะ
อืม
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามัน จะอ้วก
ทำมันคือมันหยะแหยงเนาะเพราะว่ามันสยองขวัญ
ใช่ ไม่ผมเหม็นขี้
อ๋อเหม็นขี้
ใช่โอ้โฮคุณเล่าออกมาแล้วผม
นี่แค่เล่าเองนะ
ผมรู้สึก ถ้าผมเป็นหมอผมก็เข็นคุณไปทิ้ง
อ๋อ
นอกจากไปทิ้งผมว่าผมจะเอา รถขยะบ
อ๋อ
ดทับอีกดีกว่ามันจะได้แบบ
อ๋อ
ไปกับรถขยะไปเลย
อืม
แต่ไม่ว่าจะกลิ่นมันจะแรงแค่ไหนผมรู้สึกว่า อย่างน้อยที่นี่มีนิยมไทย
อือฮึ
คุณจะเล่าแนวไหนมันก็สนุกได้ทุกแนวนะครับ
อ๋อ
เพราะนิยมไทยเขาหอมผมขอ
อืม
อ๋อ
ดีครับ
นิดหนึ่ง
โอเค
จะได้ล้างคอด้วย
อืม
พัทยา
ทำไมอะ
ชน
เฮ้ย
อืม หอมจริงด้วย
อืม ก็เรื่องราวของวันนี้นะครับทั้งคุณเบียร์และคุณอาร์ตี้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าสยองขวัญเท่าไหร่เรียกว่าจะอ้วกดีกว่า
อืม
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
คุณเบียร์วันนี้มีฉายาไหมอันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีอะ
ครับก็ วันนี้ตั้งใจมาเล่าเรื่องสยองโดยเฉพาะเลยครับไม่
เห็นชุดไม่ได้เลยวะ ไอ้เหี้ยชุดนั้นไม่ได้เลยวะ เหี้ยแล้วจะมองตรงไหนดีวะ มึงเอาโบออกได้ไหม
โหนำด้วยเหี้ย
ไอ้เสื้อไม่ไหนแต่โบนี่เหี้ยวะ
คือถ้าเราเห็นกับตา
อืม
เราก็จะมั่นใจว่าแบบไม่มีอะไรหรอกพยายามมองเลย
อ๋อ
ทีนี้ไอ้ผู้ป่วย
แต่วันนั้นพอดีตาไม่ได้มาด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่
อ๋อ ไม่ต้องขำสิ
เห็นกระตา
เออผม
เอาใหม่เดี๋ยวก่อน 5 4เดี๋ยวไอ
เหี้ย
เดี๋ยวทักใหม่
เบียร์ทักใหม่
อยู่ก็แทงมา
มันต้องค่อยๆมา
อืม
ค่อยๆต่อ
5 4 3 2
แต่วันนั้นไปคนเดียว อ้าว
ไม่ แบบเปิดให้หน้าจอมันสว่าง
อืม
แล้วก็ส่องไปทางเตียงข้างๆเนี่ย
ก็ให้เห็นชื่อนี่ไง
ไม่ธรรมชาติที่เหี้ย ไม่ตัวมึงดื่มปกติได้เพราะมึงชัดสุดแล้ว
ไอ้ก็ไม่เป็นไรมันตลกดีเดี๋ยวเวลาไปซูมเอาอ่ะ
ผมก็แบบ ขยี้ จะบอกขยี้ตาก็ไม่ได้ตากลับไปแล้ว
ก็ขำอีก
เหี้ย
ดีแล้วแต่ดีแล้วเมื่อกี้
แต่เอาใหม่ขยี้ใหม่ก็เรื่องราววันนี้
หอมไหม
หอมครับ
ไม่ใช่ ไอ้นี่เขาเตรียมเปิดตูดแล้วนะ <laughs> ไอ้นี่ก็ชอบเลยนะ
ชอบเลย